ความกันเลย
เบาสีเดือเข้าครับเบาสีเดือ
ไม่
บ่แม่นบ่แม่นเออครับ
อาหาร
เอาเลยเอาลงไปออกไปโทษโทษ
เออเบาหยองกำลังเทนครับเทน
โทษกับเบาเฮียงเพราะอนาคตกันมือ
เอ
เร็วเร็วเร็ว
อ
อ่าบ่ทุนมาแล้วบ่ทุน
ยังหยอง
ลืมกดไทยเมื่อกี้
ลืมกดไทยตั้งบักโดน โอ้
มา
ย
โมเดนโมเดน
แล้ว
โอ้ย
โมเดนเดี๋ยวบ่ทุนมาสักท่ายครับมันสวัสดีครับทุนสวัสดีสวัสดี
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดี
ทั้งที่รู้ สวัสดีครับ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 
แล้วเล่นแล้วเล่น เจ็บเจ็บยิ้มน้ำ
สีสัน
นี่
ยิ้มน้ำ
สีสัน
ครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มเอ
โอ้
สวัสดี้ครับสวัสดีครับไอ้เชี่ยรู้แล้วอะไร
ยยิ้มยิ้มยิ้มบอกเรา
อันนี้เลือดนี่มาจากไสมาจากไททานิกวะเลือดจมเนาะโอ้
เออท่านนิก ไปพูดได้เมื่อสองพันปีสองพันปีเนี่ยนี่สองพันปี
อ่ะสายัน เอา
นะบ๊ายบาย
โทนออกไปลูกเออโทนออกไปแล้ว
ห่วย ยังไงนี่ก็โทรมาดีคักโอ้ โอ้ยหน่อ
โอ้อันนั้นก็มาแค่แค่พอแล้วพอแล้วเอา
แค่แค่แค่
ทีหลังเลย บุนบุนบุน
เดี๋ยวก่อน
โอ้สุรินอยู่สุรินตัวนี้
บุนบุนบุน
อยู่สุรินเนี่ยนี่
ครอบครัวสุขสันต์ครับวันนี้
เออเขาคุมกันครับพาหลานเป็นน้ำ พาไปทางหนูออกมาอย่างไร
ไม่เบาหยองเขาไล่เราสอดสดอยู่อ้อยหน่อ
ฮะ พาออกมาอย่าง ปูนปูนปูนไปหาพ่อยาดไปหาพ่อยาดเลยไปหาพ่อยาดไปหาพ่อยาดเลยขึ้นขี่หลังพ่อยาดเลยเร็วไปขึ้นขี่หลังพ่อยาดเลย
ไปไปเล่น
ไปเลย
ครับโอ้ ตั้งคุณกันล่องครับ
ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทดสอบกล้องทดสอบกล้องโอ้
เฮ้ย เอายังมายัง
โอ้ไอ้หนุ่มพันเข็ม
เอาปากขยะไปแล้วปากขยะไป
สวัสดีครับ
จับได้ยัง
กราบเชิญวัดภูครับ
แม่นบ่
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
กราบเชิญวัดภูครับ
เอาปากขยะไปดิจับได้ยังปากขยะ จับได้วัตถุโบราณมาสั่น
ว้าวก็ว้าวบัวทัว
บ่ได้บ่ได้
ก ราบเชิญวัตถุครับครับผมเออไอ้หนุ่ม
บ่ได้ ปลาคอใหญ่อยู่นั่นเอามา
เอาปากขยะไปในอ่าง
พันเข็มครับไอ้หนุ่มพันเข็ม
เออเดี๋ยวสต็อปกล่องกันเด้อ
อ่า
ต่อไปเป็นการจับปลาสดๆ
เออ
สตอนะบ่
ปลาสดๆ
ต้องสตอบ่
โดนๆเธอมันเสียอาบน้ำครับเออคือรู้สึกไม่แห้ง
ครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ ไม่แห้งละเอาไปมาพูดแล้วบ่บ่บ่แห้งกระดาบน้ำมาดิ
เออโดนๆอาบน้ำมา ล้างล้างพริกขิงค่ะ
พี่หิวขาด เอาละเอาละ เอาละเอาละ
เออ
ครับ ความสุขสนานนั้นอยู่บนกบขั้วมันนี่กูกบขั้วอยู่
มวนบ่อมมวนบ่
แกพิษแกพิษ
ม้วน
ครับ
มวนบ่
ม้วนคักม้วนคัก
อยู่กับหลาน
เด่น
อยู่กับหลานก็ไม่แห้งครับผม
ครับ เออ
ท่าน
โอ้
เขาคั่ว
ไอ้ดมมึงเหม็นเหม็นบ่ดมมึงเออรอยจูบบนฝ่าเท้ามันวะ
ครับ
โอ้ เราอยู่มาเถา
โอ้
ท่าน
เป็นนักกันครับเอ้ย
เออ
เสียเยอะ
ไม่มีคนนวดแล้วขอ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 วายสักแก้ว
เออวันเที่ยว
ขอวาย
แก้ว
ขอวายสักแก้วสิ
มันมวนครับพี่น้องมันมวน
ครับ
เบาหยองนี่ก็ตั้งใจครับ
ถ้า
เออ
เราจัดรายการเนี่ย เดี๋ยวลังให้เดี๋ยวลังให้
เพิ่นไม่ได้รับเส้นลุ่มมาแล้วเบาหยองมันว่ากินเกียงขาดเกือบตายว่าซั่นไปตีนเส้นลุ่มมาแล้ว
เออมาเลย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 
โอ้โหเบาหน้าอะไรยังปลาคอเอ้า
เฮ้ย โอ้
เต้นครับไปไป
ย ปลาคอใหญ่
ไป โอ้ ไปหรอกปลาคอใหญ่
หาปลาคอใหญ่เลย
เอาจับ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 โอ้
เอา
โห
โอ้ยใส่ไว้ใส่ไว้
คือเหลือแต่ว่า
ไปได้บ่ได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ได้บ่
เอ้ย
ไปโอ้
โอ้
หันปากไปแล้วมึงโอ้
ไปลูก
เออ
รู้แล้ว
เอ้ยมาเขาใหญ่หายเจ้าอ่ะ
แกปลาดุกมาปล่อยไปยังปลาทันหันเงียง
ใส่
โอ้ยาวมาเลย
ใส่มาเขาใหญ่ใส่ใส่
ไอ้บ่เห็นเลยโอ้
ไปมาเขาใหญ่หาย
ใส่ หายจอย
น้องนี่น้อง
น้องน้อง
น้องนี่
มวนมวนบานเฮาครับ
น้องนี่อยู่อยู่ข้าง
ทาง
คนเฒ่าหลังจากที่เครียด
ล่างนี่
นี่
โอ้บ่ได้ตึงเครียด
นี่ นี่
หลังจากฝึกงานมาครับ
นี่ จับเลยจับเลยจับโอ้
เอาเอา
โอ้
นี่นี่โอ้โอ้นี่นี่
มันสิหลอดบ่รอบปลาตัวนี้
จับเลยบ่ยกขึ้นมั้งยกขึ้นมั้ง
มันตายยังโอมันตาย
โอ้
ตัวไงเลย
แน่นอนด้วยพี่โอมนี่
หาปลาคอยังในอ่างน้ำนี่อู้ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้
โอ้ ยกแล้วยกของใหญ่ขึ้นใหญ่
มันมาจากไหน
พูดเอาไปเอาไปให้ลุงนายลุงนายตบ
ไหนตรงไหนเลย
โอ้ยกมึงยกมึงโอ้ หลุดมือ
จับยืนลูกจับยืนเลยจับยืนเลยจับยืนเลย
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเออ
จับยืนขึ้นขึ้นขึ้นอุ้มไปเด้ออุ้มไปเด้อ
โอ้
อุ้มไปเด้ออุ้มเด้อบ้าเด้อบ้าอุ้มมึงอุ้มมึง
เอาไหมเอาไหม
อุ้มเยกลง
ใส่อยู่ใส่ใส่ใส่หายจอย
ไอ้ หายจ่อยหามึง
เอาเอาเอา
เอา
เอาใส่นอกนี่นอก
หาปลาคอใหญ่ครับปลาอุ้มหาปลาคอใหญ่แล้วน้องอุ้ม
วนวนวน
โอ้ย
โอ้โอ้ลงลงลงเด้
โอ้เหงาแล้ว แม่ตัวนี้บ่
มันสองตัวมันวะ
สองตัว
พี่ตัวนึงเออจับเลยจับเลย
ยกมือยกมือ
จับเลยเห็นไหม
ยกขึ้น
ยกขึ้น
เอาเอายกขึ้นใส่ใส่เอาคุบ
พี่พี่
จับมาอยู่อ่ะ
ปลาคอใหญ่มันต้อง
เออจับเออ
ยกขึ้นยกขึ้น
สูง
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นยกขึ้น
บาดบาเลย
เออเห็นปะ
บาดบาเลย
เห็นว่าหัน
คักคักคักแห้ง เฮ้ยเฮ้ยมีตัวหนึ่งเร็วขนาดหนึ่งตัวไหนมา
เห็นไหมเห็นว่าเราเห็นว่าเออ
ไหนล่ะ
ใส่จับได้บ่
แต่ว่าพอตัวนึงมันดื้อนะ
โอ้โห
ตัวนึงมัน
ใส่ใส่ เอาแบกไปลุงนาย
ให้ลุงนายเลยให้ลุงนายให้ลุงนาย
โอ้
ลุงนายไปต้ม
มันยังไม่ตายไม่เอา
ตายแล้วไปลุงนายไปลุงนายลุงนายโคกเก็ต
เอา
โอ้ยดิ เอาไปลุงนายลูกเว้ยให้ลุงนายให้ลุงนาย
สถานการณ์มันนี่เป็น
โอ้เทรนนิ่งครับมาน้องครับ
ฮะ
โอ้ กอดเอ็งเต็งเลยโอ้สองตัวเลยกอดเลย เอาสองตัวขึ้นสองตัวเลย
ตายครับมือนี้วางน้องซบกระเจอ
ให้หมอนาย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ให้ลุงนายให้ลุงนาย
โอ้สองตัวเลยโอ้
เอาเด่นให้ลุงนายให้ลุงนายให้ลุงนาย
เอาไปต้มไปต้ม
โอ้
ไปต้มแล้ว
เตัวนึงให้ตัวนึงจะให้ได้จ้ะล่ะ
เนื้อมัน จักโลประมาณเอาได้จักโลแล้วนี่โลโลครึ่งเลยเนาะ
โลเกตโลกกลัว
ประมาณโลแปด
โลเสร็จเสร็จ
เออใส่ใส่บักขามไรบักไหนบักไข่สมไรบักไหน เออ ใส่ใส่
ไอ้บักขามกับสองต้นแล้ว
จะไปยังกูน
เฮ้
ไปลุงนายไปลุงนายต้มเด้อ
เลยลงได้เลย
ให้ลุงนายไปต้มโอเคต้ม
สาเฮาเนาะ
เอาโอเคนะครับพี่น้องสามีนะครับ
ครับวันนี้ก็เล่นครับลูกหลานครับวันนี้สงกรานต์ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมยังดอกกา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พาลูกหลานเล่นสงกรานต์มื้อนี้ผมเป็นเล่นทั้งใจนะครับผมมื้อนี้เล่นอยู่นี่อยู่กับสาหนามกับบ้าโอนี่ล่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับครับสี่สามครับสวัสดีครับเอาสวัสดีลูกลูกลูกสวัสดีที่ลูกสวัสดีครับลูกโอมโอมไปสวัสดีลูกยกขึ้นสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครั
ครับหุ่นมือเห็นกล่องน้ำสวัสดียังปิดกล่อง
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ตัวนี้เปิดอยู่
ตัวนี้เปิดอยู่นี่
บ่
หุ่นโอมสวัสดีเด้อโอมสวัสดีลูกเด้อสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับลูกสวัสดีสวัสดีครับก่อนน้องโอมสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีสวยจังล่ะสวัสดีไหมครับสวัสดียัง
สวัสดีครับโคตรโจโดเลยสวัสดีโจโดเลย
สองฟอง
สวัสดีแปลงแม่
คันปะ
ยาไว้ไก่ตัวเจ้ามันสิพ่อง
ฮะ
มันสิพ่องนี่จะพ่อง
ยังยัง
มีคันปะมันสิถึงน้ำ
มันตุ้มนั่งเจ้าสิพ่องเหรอ
ว่าล่ะ
เฮ้ย
มันหวนไม่รู้